สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้นะครับในตลอดเดือนสิงหาคมนะครับก็แอดไลน์ ID มาถามค่าครูก็จะได้ราคาพิเศษลดให้ทุกๆคนนะครับวันที่31เป็นวันสุดท้ายครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน 2568 แต่เป็น EP ที่2นะครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้3ดวงที่ย้ายไปนะครับส่วน EP นี้เป็น EP ที่2มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด5ดวงเนาะแต่ว่าแบ่งเป็น อย่างละ3ดวงเพราะว่ามีการทรานสิตดวงดาว6ครั้งนะครับก็เลยแบ่งเป็นอย่างละ3เนาะโอเคก็เหลือ3ดวงนี้สุดท้ายใน EP นี้นะครับก็มาติดตามรับฟังการพยากรณ์กันเลยผู้ที่เกิดราศีกันดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาที่จุดเดียวกันครับตนุราศีกันตรงนี้ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาวพุธนะครับซึ่งจะย้ายในดวงสุดท้ายพอดีนะครับเข้าสู่ราศีตุลนะครับออกจากราศีกันที่เป็นเกษตรและมหาอุดที่เราเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับเรามาทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับดาวพุธอยู่ในราศีกันเนี่ย1ปีจะมี1ครั้งนะครับครั้งละ1เดือนโดยประมาณแต่บางทีดาวพุธอาจจะเสิร์ชอย่างรอบเนี้ยก็เลยทำให้เร็วเกินไปหน่อยก็คืออยู่ในราศี กันเนี่ยไม่ถึงเดือนเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า มันย้ายมาในราศีตุลก็ดูดีอยู่แต่อาจจะไปกุมกับดาวคู่ศัตรูอย่างดาวอังคารได้นะครับแต่เรามาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนดาวพุธเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดเนี่ยหมายถึงความมีตัวตนที่เข้มแข็งนะครับเพราะได้เกษตรคือความเข้มแข็งคือความมั่นคงในตัวตนในความคิดสติการเลือกการตัดสินใจทุกอย่างมันมาเต็มเหมือนกับ ได้พลังอะไรบางอย่างจากธรรมชาติทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งทำให้เราเกิดความตระหนักรู้อะไรบางอย่างเพราะดาวพุธเป็นเกษตรเนี่ยหมายถึงการมีสติการทำอะไรด้วยความ มีความระเบียบรอบคอบอะไรแบบนี้ทำอะไรมีแผนชัดเจนมีความ กระตือรือร้นอะไรบางเนี้ยประมาณนี้ครับแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะมีทุกคนแล้วนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าในพื้นดวงของเราเองเนี่ยเดิมเนี่ยดาวพุธอยู่ที่ไหนถ้าดาวพุธได้อ่อนหมายถึงอ่อนกำลังอยู่ในดวงชะตาในพื้นดวงเกิดจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้รอบคอบมากมายอะไรอาจจะไม่ได้ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ไป แบบสวยหรูขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเผื่อ ใครที่มีดาวพุธที่ดีอ่ะอย่างผมมีดาวพุธดีเนาะเป็นเกษตรก็เลยทำให้ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่อาจจะมีความคิดมีสติในการทำอะไรเนี่ยคิดก่อนทุกครั้งนะครับก็เลยทำให้ ไปสู่ สิ่งที่เรา control ได้ดีอะไรประมาณนี้ครับแต่มันอาจจะมีนอกแผนนอกเรื่องไปบ้างมันเป็นเรื่องปกติที่ การที่วางแผนก่อนไม่ได้แปลว่าเราจะสำเร็จแบบ 100% ทะลุปุโป่งแต่มันหมายถึงเราเข้าใจปัญหาระดับหนึ่งหรือเราเข้าใจในเนื้อหาในงานเนี่ย ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าใจทั้งหมดไงเพราะมันคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง มันก็อาจจะหมายถึงการเป็นความลับอยู่ในช่วงแรกแต่เราเดินทางไปเรื่อยเราก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆถูกปะมันก็ค่อยๆคลี่คลายไปเรื่อยๆทำให้เราเห็นเรื่องเห็นราวไปเรื่อยๆแต่ปัญหาอาจจะผุดระหว่างกลางเนี่ยมาตลอดเพราะความที่ เราไม่เคยรู้มาก่อนแต่เราไปจับสิ่งนั้นมันก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องปกติของเนื้องานทุกงานคนทุกคนที่ต้องเจอและทุกอิริยาบถที่เราทำดังนั้นเราต้องเข้าใจก่อนขนาดเราเดินบางทียังเป็นที่หลุมที่บ่อไม่เท่ากันเลยถูกป่ะครับเดินทางตรงนี่แหละเดินไปแค่แบบ ไม่ถึง109เนี่ยนะครับมันก็จะมีทางตรงบ้างคดเคี้ยวบ้างหลุมบ้าง มีน้ำอยู่ข้างหน้าบ้างบางคนก็อาจจะมีบันไดบ้างอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็มีความขรุขระของพื้นที่ แต่มันเป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้เพราะเรายังเดินไม่ถึงไงเข้าใจป่ะครับสายตาเรายังมองไม่ถึงแต่เราเดินถึงตรงไหนเราเห็นสายตาแล้วก็กะเกณฑ์ไว้ก่อนเลยว่าอ๋อตรงนี้เป็นหลุมนะอันนี้คือปัญหาผุดแต่เราใช้วิธีการรับรู้มันก่อนแล้วเราก็แก้ไขก็คือเวลาถึงเวลานั้นเราก็แก้ไขด้วยกันก้าวนะ ระวังนะเดินเลี่ยงนะอย่างเงี้ยเข้าใจปะดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ทั้งหมดแต่เราวางแผนล่วงหน้าเพื่อทำความเข้าใจกับเนื้อหาก่อนว่ามันเป็นประมาณนี้นะหรือถ้าปัญหามันผุดขึ้นมาเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อตรงเนี้ยมันต้องแก้แบบนี้นะมันต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยดาวพุธก็จะดีตรงนี้แหละที่จะช่วยเราบรรเทา ปัญหาต่างๆได้นะครับด้วยการรับรู้ก่อนล่วงหน้าทีนี้พอดาวพุธเนี่ย โคจรเข้าสู่ราศีตุลบ้างนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีเพราะได้ตนุกระดุมพระตนุกระดุมพระคือตัวเราเดินก็หาการเงินหรือเรียกว่าเหยียบบนกองเงินกองทองนี่แหละครับมันหมายถึงการเปิดรายได้ของเราให้เกิดการ ไหลเวียนทรัพย์สินเงินทองที่ดีขึ้น ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้ไม่มีตำแหน่งนะครับ อยู่ในราศีตุลไม่มีตำแหน่งแต่ไปเกาะกลุ่มกับดาวอังคารเนี่ยต้องระวังเพราะว่าอังคารเนี่ยมาจากเรือนสาชะซึ่งเป็นเรือนที่ดีก็จริงแต่ก็มาจากเรือนมรณะด้วยมาเป็นประด้วยประเนี่ยหมายถึงการไม่มั่นคงไม่แน่นอนมีความเกี่ยวพันกับบุคคลอื่นเพราะมาจากเรือนสาชะสาชะกระดุมพระแปลว่าเงินน่ะมันไปเกี่ยวข้องกับสังคมต้อง connection ต้องพูดคุยต้องสื่อสารเงินจะเข้ามาง่ายจะเข้ามาได้เรื่อยๆแต่มันก็มาจากเรือนมรณะที่เบียดเบียนเรือนกระดุมพระซึ่งหมายถึงค่าใช้จ่ายหรือมีการสูญเสียด้านการเงิน ต้องเข้าใจก่อนนะเนี่ยเป็นทุกขลาภหมายความว่า ถ้าด้านดีมีเพื่อนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเงินนะครับเนี่ยวันที่8กันยายนเนี่ยมีเพื่อนคอยสนับสนุนเรื่องการเงินคือหยิบยืมเงินเพื่อนได้นะครับนี่คือข้อดีมรณะคือการสูญเสียคือไม่มีเงินน่ะฉันก็เลยขอยืมเงินจากเพื่อนกระดุมพระสาชะเนี่ยคือการยืมเงินเพื่อนก็ดีแต่ถ้าเราให้เขายืมเงินเนี่ยกลับด้านกันถ้าเป็นด้านเสียเขามายืมเงินเราไอ้ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ยืมแล้วนะเขาอาจจะไม่คืนเพราะมีการเสียหายเรื่องการเงิน เห็นปะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่เคยมีบุญคุณกับเรามาก่อนเราไม่ต้องให้เขาหรอกครับเพราะว่าอาจจะนำความเดือดร้อนมาคือคนกันเนี่ยระวังเพื่อนดีๆนะการคบเพื่อนเนี่ยมันมักจะพากันไปเสียใจคือบางคนอาจจะดีแต่มักจะไม่ได้อยู่ด้วยกันคือคนกันเป็นคนที่แบบมีเพื่อนดีมักไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ไกลครับมรณะแดนไกล แต่คนที่มันไม่ดีมักจะอยู่ใกล้ๆนะครับถามว่าทำไมอ่ะ ก็มรณะคือการก็คือทางไกลคือดีคือเพื่อนทางไกลแต่เพื่อนทางใกล้คือร้ายเพราะว่ามรณะคือความสูญเสียหมายถึงความเสียใจคบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนเพื่อนกินเนี่ยไม่ใช่เพื่อนตายเข้าใจปะ มันเหมือนกับ เรามีเพื่อนเยอะแยะแต่มันช่วยอะไรเราไม่ได้มันเหมือนกับ มีไปก็ไลฟ์บอยอ่ะมันไม่ได้เหมือนกับ ช่วยอะไรเราได้อ่ะเข้าใจปะนั่นแหละหรือมีก็มีแต่เราลำบากอะไรประมาณเนี้ยต้องคอยช่วยเหลือคอย แนะนำคอยอะไรแบบเนี้ยมันวุ่นวายดังนั้นเนี่ยกันเนี่ยต้องระวังเพื่อนที่ใกล้ตัวมันมีปัญหาคือเวลาสัมพันธ์กับเรือนสหชาเมื่อไหร่เนี่ยต้องระวังเรื่อง มรณะให้มากๆเพราะว่ามันหมายถึงการผิดพลาดผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่คบเพื่อนคนคนนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวพอมันเป็นเรื่องการเงินก็หมายถึงเกี่ยวพันกับการเงินทำให้เราแตกคอกันกับเพื่อนเสียหายกันเพราะเพื่อนเพราะเรื่องการเงินเป็นเหตุดังนั้นเนี่ยระวังเอาไว้ด้วยนะครับในตอนที่ดาวพุธย้ายมาวันที่28กันยายน68เนาะอันนี้คือข้ามไปก่อนเลยดวงที่3ดวงสุดท้ายกลายเป็นดวงแรกที่เราพูดถึงนะครับอ่ะแต่ก็ให้เรารู้ไว้ประมาณนี้หลังปลายๆเนาะทีนี้เรามาข้ามที่ดาวศุกร์ดวงแรกย้ายในเดือนกันยายน2568นะครับใน EP ที่2นี้ดวงแรกนะครับเข้าสู่ราศีสิงห์ วันที่16กันยายน68ดาวศุกร์ออกจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับในเรือนวินาศตามจริงเรา ไม่ได้พูดเพราะว่าราศีกันเป็นดาวพุธเนาะโอเคดาวศุกร์ตกวินาศครับการเงินไปวินาศเห็นปะ เนี่ยสาชะกระดุมพระมรณะกระดุมพระไม่พอกระดุมพระยังโมวินาศอีกนะครับคือมันแทบจะเอามาหมดแล้วอะ นะครับ เหลืออลิใช่ไหมอาเลงอลิอีกเนี่ยนี่ไงเลงอลิอีกนะครับมันครบทุกอย่างแล้วนะคนกันเนี่ยระวังเรื่องการเงินให้มากๆในเดือนกันยายน กระดุมพระวินาศวินาศเลงอริ แล้วมรณะคือดาวอังคารมาอยู่เดือนการเงินอีกมันสัมพันธ์ อริมรณะวินาศเนี่ยสัมพันธ์กันหมดแล้วนะเรื่องการเงินเนี่ย ระวังดีๆคือหมายความว่า จะใช้จ่ายอะไร รอบคอบ ว่าอาจจะตกหล่นสูญหายได้วินาศคือสูญหายหมายความว่าเงินกระเป๋าตังหาย เงินตกหล่นสูญหายเงินหายไปไหนก็ไม่รู้หาทางแบบ คือเขาเรียกอะไรเหมือนกับ มันอาจจะหลงลืมมันอาจจะหมายถึงการตกหล่นมันอาจจะหมายถึงการสูญเสีย มันได้หมดนะครับ คือวินาศเนี่ยน่ากลัวนะวินาศเนี่ยแปลว่าการสูญสิ้นไงก็หมายถึงกระเป๋าตังหายไปเลยทั้งใบอะครับหมดไปเลยเงินสดเนี่ยหรือบางทีถ้าเป็นเรื่องของ digital wallet เนี่ย หรือเกี่ยวข้องกับ e-banking ทั้งหลายเนี่ยครับก็ระวังเรื่องของแก๊ง call center นะครับเพราะว่ามันจะหมายถึง สาชาคือสังคมเนาะ ก็การสื่อสารด้วย อย่าลืมนะว่า มือถือที่จ่ายสแกนเนี่ยมันก็คือแพลตฟอร์มชนิดหนึ่งก็คือสหชะนะครับกระดุมพระก็คือการเงินการเงินที่อยู่ในเรือนแพลตฟอร์มแล้วมันมีปัญหาคือภพวินาศเพราะว่ากระดุมพระไปวินาศก็หมายถึงว่าอาจจะโดน หลอกโดนโกงนะครับหรือการทำอะไรลับๆล่อๆไม่เปิดเผยซึ่งไม่ใช่เป็นการดีเพราะมรณะคือความเสียหายมาอยู่ในเรือนการเงินเป็นประเสียหายเพราะคนอื่นโอเคนะไม่ได้หมายถึงเสียหายเพราะตัวฉันแต่การหายมันก็เป็นความประมาทและเลินเล่อของตัวเราเองด้วยนั่นแหละแล้วมันเล็งกับภพอริก็หมายความว่ามันดูดีอ่ะ พูดง่ายว่าเหมือนกับเพื่อนนำความ เขาเรียกว่าเหมือนกับดูภาพลักษณ์ที่ดูดีไปชวนลงทุนนะอย่างเงี้ย แบบ เดี๋ยวนะนี่ไงปุตตะอรินี่ชวนลงทุนใช่เลยเห็นไหมรู้ก่อนละล่วงหน้า คือรู้คือเวลาพยากรณ์แบบบางทีมันต่อเนื่องอ่ะมันจะมันเนาะแล้วมันก็จะรู้เลยว่าคือเรารู้ล่วงหน้าเลยไม่ต้องดูทั้งหมดมันก็จะรู้เลยว่ามันเกิดเพราะอันนี้เพราะอันนี้มันเนี่ยภาพลักษณ์ นี่ ปุตตะอริคือหมายถึงการลงทุนแล้วเกิดความเสี่ยง ภาพลักษณ์ที่ดูดีเนี่ยนะครับก็คือเสาราหูเนี่ยมันดูดีนะครับมันทำให้เราแบบว่ากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงด้วยก็เลยทำไปบางทีเราอาจจะทำตัวเราเองแต่มันมีคนชักนำอยู่ข้างหลัง แต่มันปิดปิดบังๆไม่เปิดเผยนะเพราะมันเป็นปัญหาไงมันต้องได้รับผลร้ายแน่นอนเพราะว่าอริเล็งวินาศ วินาศคือความลับเล็งภพอริคือปัญหานะครับปัญหาอะไรการเงินเนาะเพราะว่าเจ้าเรือนวินาศไม่ได้ไหมดาวกระดุมพระไปอยู่ในวินาศมันก็คือสัมพันธ์กับภพกระดุมพระก็หมายถึงเรื่องการเงินก็คือการโดนหลอกเรื่องการเงินเพราะเอาภาพลักษณ์ดูดีมาใช่ไหมครับแต่ตัวรอดอยู่ตรงนี้ครับ คือพระหัตถ์ พระหัตถ์คือปัตตนิกรรมะเนี่ยก็หมายความว่า เราต้องใช้ปัญญาจากการ ตกผลึกจากสิ่งที่ทำหมายความว่าอย่าเสี่ยงเสี่ยงคือดาวพฤหัสบดีหมายถึงการจัดการด้วยการบริหารการจัดการที่ดีคือการทำอะไรด้วยความ ไม่ประมาททำอะไรด้วยความรอบคอบก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยคงอยู่คงไว้การเงินเราก็จะมั่นคงมั่งคั่งที่ดีมันถึงมันจะมีปัญหาแต่เราแก้ได้เรา ยุติมันลงได้ด้วยจบสวยโอเคป่ะ ความพลิกผันเปลี่ยนแปลงก็ยังเกิดวินาศเองก็มาทับตัวก็คือความลับมันมาบังตาเห็นไหมทุกอย่างมันเอื้อให้เกิดการเสียเรื่องการเงินสุดยอดไปเลยคือพูดง่ายๆว่ามันแทบจะพันกันทั้งดวงว่า ปัญหามันเกิดจากบุคคลอื่นที่มากระทำกับเราเพราะดาวอังคารเป็นประแต่มันยับยั้งได้ด้วยความสติที่อยู่เรือนกรรมะที่แปลว่าของตัวเองเนี่ยซึ่งมันอาจจะมีหมายถึงคู่รักคนรักเพื่อนฝูงที่เป็นคนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีหรือหมายถึง คู่หูที่ดีเนี่ยจะคอยเตือนเพราะว่าเป็นกรรมะแปลว่าไปทำให้เราเกิดการกระทำที่ดีและพันธุคือครอบครัวชี้นำไปทางที่ดีทำให้เราเป็นทางรอดที่ดีอยู่ดวงเดียวเลยพระหัตถ์เนี่ยเป็นดวงรอดเลย ดวงรอดของเราได้คือพระหัตถ์นี่แหละคือการบริหารการจัดการที่ดีแต่มันมาจากคนอื่นไม่ได้มาจากสติของตัวเองเลยครับเพราะดาวสิเป็นประเช่นเดียวกันหมายถึงพันธุเป็นประกับปัตตนิเป็นประแปลว่าคู่ของเราหุ้นส่วนของเราหรือครอบครัวของเราเนี่ยหวังดีกับเรามาบอกเราว่าระวังนะเตือนนะนู่นนี่นั่นอ่ะให้เราบริหารจัดการที่ดีเราก็จะแก้ทุกอย่างได้ดาวพฤหัสบดีดวงเดียว คือถ้ามีสติจากพวกคนเหล่านี้เนี่ยมาทุกอย่างก็พลิกเกมเลยครับหมากตัวเดียว พลิก ได้ทั้งกระดานคือพูดง่ายๆว่ากลับมาเป็นได้เปรียบได้เลยนะครับแต่ทุกอย่างเราต้อง ระมัดระวังทุกอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ได้แปลว่ามันจะดีเสมอไป เพราะถ้าเราไม่มี เขาเรียกว่าไม่เต็มการไม่รอบคอบยังเสี่ยงยังประมาทอยู่ทุกอย่างก็เกิดแน่นอนแต่ถ้าเรามีความยับยั้งชั่งใจมีความไม่ละโมบจนเกินเหตุนะครับมันก็จะไม่เกิดโทษเกิดปัญหาเกิดภัยคุณสังเกตไหมดาวราหูเป็นเกษตรในเรือนอริเนี่ยคือความโลภ ที่มันจะนำความสูญเสียมาสู่เพราะว่าราหูคือความสุดโต่งคือความโลภเป็นเกษตรอยู่ในเรือนอรินะครับก็หมายคือมันเป็นเกษตรคือความมั่นคงคือความเข้มแข็งของความโลภ ส่วนอริคือปัญหาเมื่อโลภจะเกิดปัญหาปุตตะคือการลงทุนจะเกิดปัญหาและมีความเสี่ยงสูงเพราะปุตตะอริมันบอกแล้วว่าอริก็หมายถึงปัญหาความเสี่ยงมีปัญหา การลงทุนมีปัญหาหวยระเบิงงดเว้นไปเลยครับไม่ต้องเล่นนะครับเพราะว่าการถอยหลังครั้งนี้กลับมาค่อนข้างใหญ่ถึงบางคนดูเสาราหูดูดีนะแต่มันได้โชคได้ลาภจากสิ่งอื่นไม่ใช่จากหวยโดยเบอร์นะครับไม่ได้ได้จากความเสี่ยงนะครับจำไว้นะครับเสาราหูกุมกันตั้งแต่วันที่23ที่ผ่านมา23 สิงหานะครับ นับไปถึง วาเลนไทน์ปีหน้าครับมันคือเราต้องงดเล่นของการเล่นหวยโดยเบอร์คือเล่นได้สักใบหนึ่งนะครับถูกก็ถูกไม่ถูกก็แล้วไปไม่เดือดร้อนแต่ถ้าเล่นมากกว่านั้นอาจจะเดือดร้อนนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูดาวศุกร์ดวงแรกย้ายในเดือนกันยายน ดวงแรกหมายถึง EP ที่2นะครับ เข้าสู่ราศีสิงห์16 กันยายน68ดาวศุกร์เนี่ยออกจากราศี อ่ะเราพูดไปแล้วเนาะโอเคดาวศุกร์เนี่ยมันเล็งกับเสาราหูอย่างนี้ครับอันนี้เพิ่มเติมให้เพราะยังไม่พูดเสาเล็งกับศุกร์เนี่ยความผิดหวัง คือหมายความว่าเราหวังจะลงทุนแล้วจะได้ แต่มันเล็งวินาศคือการสูญสิ้น มันได้ตรงไหนครับ ปัญหามันไปจบ แต่ไม่ได้หมายถึงจบสวยเพราะมันเป็นคู่ศัตรูศุกร์กับเสาร์คือหมายถึงเสี้ยนตำใจหมายถึงมันเจ็บใจที่มันไม่ได้อะเข้าใจป่ะครับมันเป็นลักษณะนั้นและศุกร์ราหูเขาโจราระวังภัยคือการโดนหลอกโดนโกงเพราะวินาศคือความลับอริคือปัญหาความลับทำให้เกิดปัญหาแล้วก็จบลงมันสะท้อนกันไปซ้อนกันท้อนกันมาแบบนี้แล้วมันก็จบลงแล้วถามว่ามันจบสวยเหรอก็ไม่เพราะเป็นดาวคู่ศัตรูเห็นหรือยังดังนั้นอะไรก็ตามอย่าไปคือเรื่องการเงินเงียบๆไว้เลยในเดือนนี้คือเก็บเงินไว้เป็นที่เป็นทางแล้วก็พกเงินน้อยๆติดตัวนะครับ แต่ก็ต้องให้มันพอเพียงนะ ให้มันพอเพียงกับการใช้คือเราต้องเข้าใจคือเราต้องระมัดระวังเราต้องรอบคอบเราต้องเก็บไว้ในที่ที่มันเหมาะสมที่มัน ไม่หายง่ายอะไรประมาณนี้นะครับจะกด รหัสอะไรดูคนรอบข้างมองเห็นรหัสเราหรือเปล่าหรือเราจะโอนเงินจะอะไรดูดีๆชื่อใครนะครับจะโอนไปปลายทางเนี่ยชื่อใครดูด้วยคือดีหน่อยธนาคารเนี่ยมันบอกว่ามันมีชื่อใคร ที่เราจะโอนไปอ่ะนะครับให้เราดูชื่อนั้นเสมอนะครับผมจะรอบคอบด้วยการดูชื่อก่อนเสมอเพราะบางทีเรากดผิดไงมันดึงกลับไม่ได้เลยนะนะครับหรือจะดึงกลับก็วุ่นวายอ่ะดังนั้นเนี่ยเอาไปว่า อย่าวัวหายแล้วค่อยล้อมคอกไม่มีประโยชน์เนาะต่อไปคือระวังเรื่องการเงินให้มากที่สุดนะครับในเดือนกันยายนกลางเดือนไปแล้วต่อไปดาวอาทิตย์ดวงสุดท้ายที่จะ พูดถึงในคลิปนี้ เข้าสู่ราศีกันย์17 กันยายน68ดาวอาทิตย์ก็มาบังตาอย่างเมื่อกี้ที่พูดไปวินาศมาทับหลักบังตาความหายนะมาถึงตัวหมายถึงจะต้องสูญเสียการเงินครั้งใหญ่และความปิดบังการโดนหลอกการโดนโกงจะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ย อย่าปิดหูปิดตาอย่างที่ดวงชะตามันบอกแต่ให้เราเบิกตากว้างๆให้เรา เตรียมตัวเตรียมรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันด้วยกันอย่างที่ผมบอกว่าเก็บเงินให้เป็นที่เป็นทางก่อนแล้วเอามาใช้เฉพาะส่วนที่จำเป็นแล้วก็พยายาม สอดส่องดูแล สิ่งที่เรากำลังทำด้วยเพราะไม่งั้นอาจจะ เขาเรียกเหมือนกับโดน เขาเรียกอะไรแบบสแกมเมอร์ต่างๆอะไรประมาณนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ให้พยายามรอบคอบในทุกสิ่งแล้วก็งดการที่ไปเข้าในสิ่งเสี่ยงๆคือบางคนเนี่ยมีมือถือเครื่องเดียวเนาะ การเงินก็อยู่ในนั้น เล่นก็เล่นในนั้นอ่ะก็อาจจะไปกดลิงก์มั่วซั่วอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดภัยได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้แยกนะให้แยก เขาเรียกว่า เงินกับ สิ่งที่เป็นแบบโซเชียลต่างๆเนี่ยแยกออกจากกันนะครับ ถ้าเป็นแค่ไลน์ไม่เป็นไรแต่ว่า พวกที่แบบเราต้องกดเข้าเว็บไซต์ทั้งหลายเนี่ยน่ากลัวเพราะมันมีลิงก์เนาะลิงก์ที่จะกดไปเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยน่ากลัวดังนั้นเนี่ยก็งดการกดลิงก์นะครับให้ คือผมว่ามันคงไม่มีปัญหาอะไรถึงขั้นคอขาดบาดตายถ้าเราไม่กดนะถูกป่ะครับมันไม่มีอะไรเลยที่เราจะต้องกดไม่มีความจำเป็นอะไรเลยนะครับ เพราะถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินเราต้องติดต่อธนาคารไม่ใช่กดลิงก์ถูกป่ะครับ ให้เราไปติดต่อที่ธนาคารดีกว่านะประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันครอบคลุมละกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ